โอเคครับ ก็สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอุ้มเมอร์เกมมิ่งนะ วันนี้นะผมจะเอา clan ของน้องผมนะครับ น้องแชมป์นั่นเองนะครับ clan UTM นะ Ultimate นะครับ หรือว่าเอาแต่ damage นะครับผม ก็วันนี้เนี่ยเราจะมาทำคลิปเกี่ยวกับสาขา1 vs สาขา2นะ สาขา1เนี่ยก็จะเป็นฝั่งที่ผมอยู่นะครับ สาขา2ก็จะเป็นฝั่งตรงข้ามนะครับ ซึ่งคลิปนี้นะผมทำขึ้นมาเพื่อนะครับ จะหาคนเข้า clan นั่นเองนะครับ ใครที่อยากเข้านะครับ สามารถ test ได้ทั้งระบบ rank นะครับผมแล้วก็ 1-1 นะ แต่ถ้าใครอยากจะเล่น 1-1 นะครับ ต้องมีบัตรเท่านั้นนะครับ เล่นแบบ one shot นะครับ นั่งตั้ง ice wall นะ ปืน Desert ลูกซองอะไรแบบนี้นะครับผม คือ test ได้หมดเลยนะครับ โอเคนะครับ ใครที่อยากจะ test นะครับ สามารถติดต่อมาที่ใต้ลิงก์คลิปนี้นะครับเฟซผมนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะครับผม โอเคครับ เริ่มเกมมานะ ผมจะเล่นเป็นก๊อกนะครับ ก็จะเล่นเป็น 4-4 แบบธรรมดาเลยนะ แบบว่าใช้ step นะครับว่า clan ไหนแข็งกว่ากันนะ clan ฝั่งตรงข้ามนะค่อนข้างจะเก่งปืนระยะไกลนะครับ เช่น M500 หรือว่า Desert ไรพวกนี้นะ ผมก็เลยต้องเล่นพกนะครับผม อุ้ยด้านล่างมีคน เปิดเข้าไปครับผม ยังรอดอยู่นะ ตอนนี้เราต้องดูตำแหน่งศัตรูครับ โอ้โห และแชมป์ยิงดาวไปหนึ่งครับผมเลยต้องรีบไปนะ จังหวะนี้ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ อุ้ย ไม่เข้าหัวเลยนะครับ เต็มเต็มเลยครับ จังหวะนี้2ตัวเลย อุ้ย อันนี้น้องภูมิครับ น้องภูมิครับ โอ้โห แชมป์แตกแล้วครับผม โอ้โห ฮอตดาวครับ เห็นปะ M500 คือเข้าหัวโคตรเวอร์นะครับ clan สาขา2นะ clan สาขา2เนี่ยค่อนข้างจะเล่น one shot เก่งนะครับ เก่งหลายคนนะ แต่สาขา1ก็มีครับผม เช่นฮอต เช่นผม เช่นแชมป์อะไรแบบนี้ก็เล่นได้นะครับ one shot นะ โอเคครับ ชนะเฉยในเกมนี้ ชนะแบบงงๆนะครับผม มา เกมแรกตกเป็นฝั่งของสาขา1นะครับ เอาตรงอ่ะ ตอนแรกเนี่ยผมก็อยากจะพากนะครับ พากแบบสดๆไปเลยนะ แต่คือสาขา1มาไม่ครบนะครับ น้องอีกคนนะครับ ต้องไปโหลดเกมใหม่นะครับ มันก็ไม่น่าจะทันเนาะ ก็เลยต้องให้ผมลงแทนนะครับผม มาครับผมเริ่มเกมแล้ว เล่นเป็น M14 นะครับ เกมนี้เขาเรียกว่า M41 M4A1 นี่หว่า ปืนนี้นะครับ M4 เหมือนจะมีตัวครับ ตรงข้างๆผมนะ เหมือนจะมีคนวิ่งมาครับคนหนึ่ง แล้วเข้าไปชาร์จบ้านของใครนั่น มา เดี๋ยวผมต้องโซนไว้นะครับ ต้องไปช่วยก่อนครับ จังหวะนี้เข้าไปถมบ้านแล้วนะ โอ้โห และแชมป์น็อกไปอีกหนึ่งครับผม ฝั่งนี้มาตัดภาพมาที่แชมป์นะครับ แชมป์รอ แบบว่าเดินแบบถ้าอุ้ยเข้าหัว2 เม็ดเลยนะครับเมื่อกี้นี่ โอ้โหโคตรเวอร์ครับโนคอมนะครับน้องฮอตนะครับผม อันนี้แฟนตองครับผม กระโดดยิงมีบ่นี่ จังหวะนี้โนคอมไปแล้วครับผมโอ้โหและแชมป์ down ไป1ครับโดนมิกยิงและฮอตมาเก็บงานได้เรียบร้อยครับผม สุดยอดจริงๆครับ มาเหนือมาเหนือเกมนี้ เกมที่3นะครับตกเป็นของสาขา1นะครับเอ้ยเดี๋ยวผมเอาแบบนับสกอร์ดีกว่าเนาะมันถึงจะไม่งงเนาะ ว่า clan อะไรได้กี่สกอร์นะครับสาขาไหนได้กี่สกอร์ นะเกมนี้ผมเล่นเป็นลูกซองเก่านะครับซองยาวนั่นเองนะ พ่วงมากับทอมสันนะครับผมเฮ้ย MP5 ก็มีนี่หว่า ผมไม่มีมีแค่ทอมสันนะครับทอมสันก็ได้นะเพื่อนๆนะ ไปครับไป ผมจะเล่นโซนด้านล่างนะครับผมโซนล่างบันไดนี้นะ มามีตัวไหม ไม่น่าจะมีครับเดี๋ยวเราลงไปเลยนะ มา อุ้ยอุ้ยโอ้โหตั้งไอ้วอลไม่ทันจบเละ โดนยิงนะครับช็อตนี้จบเละไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับเอาไอ้วอลไปแจกนะครับ <laughs> โอ้โหมาครับจับกล้องมาที่ AW แชมป์นะครับผม scope ไปครับผม แชมป์เนี่ยเป็นหัว clan นะครับที่ค่อนข้างจะเล่น AW เก่งเลยนะครับใน clan นะ อุ้ยแล้วฮอตโดนครับผมจะเล่นระเบิดสุดนิดนึงครับแต่โดนมาครับแต่โดนสวนมาเกือบแตกนะและจับกล้องมาที่แชมป์ครับผมดูแชมป์ก่อนนะ น่าจะมีคนตรงรั้วนะครับ2คนเลยโอ้โหและเข้าไปหัวครับ1เม็ดนะ831นะครับผม AW เนี่ยไม่ว่าจะใส่หมวกไหนก็เอาไม่อยู่นะครับและมีตัวขึ้นมาชาร์จตัวหนึ่งครับผม โอ้โหสุดยอดจริงๆนะแชมป์ก็คุมฝั่งบันไดไว้นะครับและให้ฮอตก็คุมฝั่งบันไดนู้นไว้นะครับโอ้โหแล้วฮอต down ครับผมและแชมป์ครับ snipe ไปครับอย่างเร็วเลยนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าสาขา1กับสาขา2เนี่ยทั้งสองนะครับเล่นในมือถือหมดนะไม่มีใครเล่นในคอมนะครับผม เอาแล้วจังหวะนี้ชาร์จมาโอ้โหและตกเป็นของสาขา1นะครับผม สาขา1นำไปแล้วนะ3-2นะครับเกมนี้ snipe แชมป์นะครับมาจับเลยนะครับ คุ้มกับการรอคอยนะครับ มาครับเกมนี้ผมต้องแก้มือหน่อยละกันนะเดี๋ยวจะกระโดดยิงด้วยนะครับ โอ้โหและ AW มา2คนครับมีของ แชมป์นะครับผมแล้วก็แฟนตองนะครับผม AW มา2คนแบบนี้เลยนะ สุดเกินนะครับเดี๋ยวผมจะหา มุมกระโดดยิงนะครับ โอ้โหไม่เข้าหัวนะครับพลาดไปนิดนึงนะครับจังหวะไม่ได้นะครับเมื่อกี้ มาเดี๋ยว support ฝั่งฮอตมาครับผมแฟนตองเปิดไปได้ครับโอ้โหแล้วผมโดนครับ จังหวะนี้ยังไง ฝั่งบ้านแดงเหมือนจะมี2ตัวเลยนะ โอ้โหแล้วแฟนตองครับโดนน็อกดาวน์บนบ้านครับผมต้องรีบไปชุบนะ ซ้ำไม่ได้แน่นอนครับรีบชุบนะครับชุบยังทันนะครับ และด้านล่างมีตัวครับบ้านไม้นะ บ้านไม้น่าจะเป็น AW ครับโอ้โหและ down ไปครับโดนแฟนตองนะครับยิง AW ไป โอ้โหแค่นี้เนี่ย clan พวกเราเนี่ยเล่น AW เก่งทุกคนนะไม่ว่าจะสาขา1สาขา2นะครับ โอ้โหแล้วก็เป็นสาขา1นะครับที่นำไปนะครับ4-2นะครับ สุดจัดประหลัดบอกนะครับผมเหลืออีก3เกมเท่านั้นนะ มาเกมนี้ผมขอแบบได้โชว์กับเขาหน่อยนะครับผม มาครับเดี๋ยวเราไปคุมโซนฝั่งบันไดไว้นะครับผมมาเลย เดี๋ยวผมจะคุมโซนด้านล่างนะครับผมไม่ไปไกลนะ และเหมือนจะแจ้งตำแหน่งมาว่าฝั่งนู้นอยู่3คนเลยนะครับฝั่งลงรถนะจังหวะนี้ผมต้องรีบเข้าครับผม และเปิดน็อกดาวน์ไปได้1นะครับ1 kill เลยนะ โอ้โหแล้วมีตัวมาครับผมจังหวะนี้โอ้โหลูดเข้าหัวไปโอ้โหบล็อก ice wall อย่างเร็วอุ้มเมอร์โหดเกินครับช็อตนี้ โคตรเวอร์นะครับเมื่อกี้เนี่ยเห็นปะ โคตรเร็วอ่ะช็อตเมื่อกี้เนี่ย ตอนนี้นะครับสาขา1ก็นำไป5-2แล้วนะ สาขา2ต้องแก้มือนะครับต้องเตรียมแผนการไว้ดีๆนะครับเพราะว่าสาขา1เนี่ยก็เดินแยก2เหมือนกันนะครับผม โอ้โหสุดยอดไปเลยนะครับและให้มือ AW ครับซุ่มยิงนะครับผม ซุ่มยิงนะวนนะครับผมก็จะโซนตรงนี้ไปเอาแล้วตกเฉยนะครับต้องขึ้นไปใหม่นะ ติดเล่นจัดเลยผมเนี่ย <laughs> และมีตัวตรงเสาครับผมจังหวะนี้โอ้โหสโคปไม่โดนนะครับผม โอ้โหด้านบนก็มีครับผมด้านบนเนี่ยจะยิงไม่ได้นะถ้าเขาอยู่ตรงกลางนะครับมันจะหักมุมพอดีนะครับ จังหวะนี้กระโดดยิงโอ้โหไม่ติดนะ เหมือนจะรู้นะครับว่าเรากระโดดยิงนะครับ โอ้โหแล้วฮอตแบบไปเดินรับมือคนเดียวเลยนะครับฝั่งด้านขวานะ แล้วได้มา1คิวด้วยนะครับประเด็นนะ โอ้โหแล้วด้านบนยิงผมมาบล็อกไอ้วอลก่อนนะครับผม จังหวะนี้เดี๋ยวผมจะเข้าชาร์จเนี่ยนะ โอเคมาจังหวะนี้สับ อู้เรียบร้อยครับผม ตอนนี้ก็นำไป6-2แล้วนะครับเกมสุดท้ายนะครับมาดูซิว่าใครจะเป็นฝ่ายที่จะชนะนะครับในเกมนี้นะ เกมนี้เนี่ยเรามาเล่นแบบมิตรภาพนะครับขำๆนะครับใครที่แบบอยากจะเข้าแคนนะครับสามารถเพชรได้ในระบบแรงนะครับผมแล้วก็ 1-1 นะครับผม 1-1 ตัวคนถ้าเป็น 1-1 นะครับคนที่มาเพชรนะครับจะต้องมีบัตรมาเองนะครับไม่ใช่ฝ่ายผมมีนะ ก็ติดต่อมาที่เฟซด้านล่างผมเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะไปโซนรั้วบ้านแอลนะครับผม ด่านนี้ชอบจริงๆนะครับมันโล่งเกินโอ้โหแล้วมาฝั่งบ้านแอล2คนเลยครับ ตั้งไอวอลไปนะ ต้องเจาะแล้วมั้งต้องเจาะไอวอลนะครับฮอตนี่ชวนผมเจาะไอวอลนะเพื่อนๆนะ โอ้โห คือผมกลัวฮอตดาวไงแล้วจะไม่มีคนชุบนะครับก็เลยแบบว่ายืนตรงรั้วไว้ก่อนนะครับ แบบเล่น support นั่นเองนะครับรอชุบผมเจาะ ice wall ให้นะครับ ช็อตนี้เจาะ ice wall ครบให้ฮอตครับให้ฮอตวิ่งไปนะครับ ต่อเรื่อยๆครับผมกระสุนมีเยอะนะ โหแล้วมีตัวมาชาร์จผมครับ ปื๊ดเรียบร้อยครับผม down ไปหนึ่ง จังหวะนี้ซ้ำเลยเราจะไม่เอาแต่ damage ครับเราจะเอา kill แต่ฝั่งแชมป์โดนเลยครับต้องไปก่อนนะ โดนตรงไหนวะ หามุมก่อนครับอยู่ตรงไหนกันแน่ โอ้โหจะชัดเลยนะครับ อยู่บ้านไม้นะครับนั่งอยู่นะครับจังหวะนี้แอบอะไรก็ไม่รู้โอ้โหแล้วฮอต down ไปหนึ่งครับผม โอ้โหโดนซ้ำครับยิงหัวไปเลยนะ ทำไมมีแต่คนยิงหัวเก่งจังวะมาครับจังหวะนี้ลูดไปโอ้โห ice wall กระโดดจบแล้วอุ้ยเข้าหัวพอดี อุ้ยมา ice wall สองก้อนเลย จังหวะนี้ เข้าไปรีแม็กก่อนเข้าไปรีแม็กก่อนนะครับ ปืดอัดตัวเรียบร้อย down ไปหนึ่งครับเหลือคนสุดท้ายนะครับผม น่าจะเหลือน้องภูมินะครับคนสุดท้ายแล้วนะ เหมือนส่งสัญญาณมาฝั่งบ้านไม้ครับผมเนี่ยนะครับตรงนี้เลย โหแล้วกระโดดออกมานะครับเข้าบ้านเดี่ยวครับจุ๊กอย่างเร็วนะครับผมจังหวะนี้ขอลูดน้องชายปุ๊บปูดเรียบร้อยครับไม่เข้าครับโอ้โหโดนซองควงสวนมาครับผม4 เม็ดแตกเรียบร้อยแค่นั้นแหละ2 เม็ดผมก็แตกแล้วนะเมื่อกี้ไม่ได้4 เม็ดหรอกผมพูดไปเฉยๆนะครับ มาดูการพลิกเกมของน้องภูมิจะสามารถพลิกได้หรือเปล่านะครับ ปึ๊บเรียบร้อยครับผมโดนแชมป์เก็บไปนะครับในเกมนี้ โอ้โหก็เป็นแมตช์ที่สาขา1ชนะนะครับด้วย7-2นะครับ โคตรตึงเลยนะโคตรมันมือเลยนะครับผมถ้าใครอยากเข้านะครับก็ติดต่อมาที่ใต้เฟซคลิปนี้นะครับผมก็รับทุกเพศทุกวัยนะครับผมก็สามารถติดต่อมาได้กันเลยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมพากันนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องอุ้มเมอร์เกมมิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม บาย